โอ้อะไรล่ะ
เธอจะไปไหน
หน่อยนี่แกมาหาผู้ครองของฉัน
อันแน่ไม่สนใจพวกเราเลยนะ ภารกิจ
ไททันคาเมล่าแมนแกน่ะไม่รอดแล้วล่ะ จากสงครามครั้งเนี้ย
หน่อยนี่ไอ้พวกเอสโตอ่าอ่า
อย่าอย่าตามมา
ไปละ
จะเป็นยังไงต่อไปเนี่ย เอาพี่น้องก็ตามไปอีก เอ้ย เอ้ย อย่าทำฉันเลยนะ
อียะ นี่แหละแกไม่รอดแล้ว
คาเมราแมน
เออ สวัสดีครับ
ที่รู้จักนะครับ
เอิม
เอาละเอานี่ไปครับ
อะไรอ่ะ
มันเอาไว้ป้องกันพลังของพวกเรา
ท่านหัวหน้าครับพวกมันเรียกพวกมาเอาไงดีครับ
ลาคอร์แมนจัดการ
คอฟแมนเหรอเนี่ยของนี้สามารถทำอะไรได้กันนะ
เอาล่ะได้เวลาโชว์ฝีมือแล้ว รออีกนิดเดียวเดี๋ยวพลังของฉันก็คงจะมาแล้วสินะ ด้าว้าวเวลาจงหยุดนิ่ง
หน่อยแน่ไม่รอแน่
พลังของฉันน่ะมันโคตรเฟี้ยวเลยยังไงล่ะฮ่าฮ่า เอาล่ะทุกคนรีบจะ
อืม ตั้งนาฬิกาที่สุดยอดไปเลย
ไปบุ้มบุ้มกันดีกว่าแปะตรงนี้หนึ่งตรงนี้อีกหนึ่ง
จีบเธอไหม
เอาล่ะทุกคนเวลาใกล้หมดสนุกแล้วนะเพราะฉะนั้นเตรียมพร้อมหรือยังล่ะ
ไอสปีกเกอร์แมนไม่รอดแน่อ่า
เอาละระเบิดเป็นจุนไปซะ
ยอดมากเลยครับ
มีอะไรมองหน้ามาโอ้ชมงั้นเหรอไม่เป็นไรเพราะผมเฟี้ยวอยู่แล้ว